สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SF Car Review วันนี้ผมตื่นเต้นมาก ที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ เอ็ม จี IM6 รถยนต์ SUV ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเรียกได้ว่าเป็นรถที่ไม่เพียงแค่พาคุณไปถึงจุดหมาย แต่ยังทำให้ทุกเส้นทางกลายเป็นประสบการณ์ที่พิเศษ ตั้งแต่แรกเห็น เอ็ม จี IM6 ก็สามารถสร้างความประทับใจได้ทันทีด้วยงานออกแบบภายนอกที่ล้ำสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคม โค้งเว้าอย่างมีมิติทำให้รถดูแข็งแกร่งแต่ก็ยังคงความปราดเปรียว กระจังหน้าใหม่ทรงใหญ่ที่ดูสง่างามรับกับไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่มาพร้อม Daytime Running Light ลายเฉพาะทำให้ด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวและโดดเด่นในทุกมุมมอง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถูกดีไซน์มาให้มีทั้งความสปอร์ตและความหรูหรา เพิ่มเสน่ห์ให้กับรถคันนี้ในทันทีที่วิ่งบนท้องถนน เมื่อมองจากด้านข้างเส้นสายตัวถังที่ถูกปั้นให้ดูพลิ้วไหวแต่แข็งแรง ช่วยให้รถมีบุคลิกที่สง่างามและมั่นคงในเวลาเดียวกัน มือจับประตูและกรอบหน้าต่างถูกตกแต่งด้วยโครเมียมที่เสริมความหรูหรา เส้นหลังคาที่ลาดเล็กน้อยไปทางด้านหลังทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้น และด้านท้ายที่ติดตั้งไฟเลดแบบเชื่อมต่อเต็มความกว้างสะท้อนให้เห็นถึงดีไซน์ที่ล้ำยุค พร้อมกับสปอยเลอร์ที่ช่วยให้รถดูดุดันมากขึ้น เปิดประตูเข้ามาภายใน เอ็ม จี IM6 คุณจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยในทันที เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่ทั้งนุ่มและรองรับสรีระได้อย่างดี ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้า เบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง ขณะที่เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางและสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งสามารถเลือกอุณหภูมิที่สบายสำหรับตัวเอง แผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่โดยเน้นความเรียบหรูและล้ำสมัย ตรงกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงเวอร์ชันใหม่ที่สามารถตอบสนองได้ฉับไว แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้หลายรูปแบบตามความชอบของผู้ขับ เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้งาน ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ติดตั้งลำโพงรอบคันมอบประสบการณ์เสียงที่กระหึ่มและคมชัด เปลี่ยนห้องโดยสารให้กลายเป็นเหมือนคอนเสิร์ตเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้หลายสี ทำให้บรรยากาศภายในเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของผู้ขับและผู้โดยสารได้ทันที อีกหนึ่งความพิเศษคือหลังคาซันรูฟพาโนรามาที่เปิดกว้างเต็มพื้นที่ ช่วยให้ผู้โดยสารสัมผัสกับท้องฟ้าและบรรยากาศภายนอกได้มากขึ้น ทำให้การเดินทางในยามกลางวันโปร่งโล่ง และในยามค่ำคืนก็มอบความโรแมนติกอย่างลงตัว ด้านสมรรถนะ เอ็ม จี IM6 ใช้เครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาใหม่ โดยมีทั้งรุ่นสันดาปและรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานพลังงานไฟฟ้าเพื่อความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ตอบสนองได้รวดเร็วเกียร์ทำงานนุ่มนวลทำให้การขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นเป็นไปอย่างคล่องตัว ขณะเดียวกันบนทางหลวงหรือถนนยาวๆรถคันนี้ก็ยังคงให้พละกำลังและความมั่นใจในการเร่งแซงได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบกันสะเทือนที่ถูกปรับจูนมาอย่างดีทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ก็ยังมั่นคงแม้เข้าโค้งด้วยความเร็ว เรื่องความปลอดภัยถือเป็นจุดขายของ เอ็ม จี IM6 เพราะรถคันนี้ติดตั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงมาอย่างครบครัน ตั้งแต่ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามสภาพการจราจร ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา ไปจนถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทางและทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบป้องกันการลื่นไถลที่ทำงานร่วมกับระบบเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เมื่อทดลองขับจริง เอ็ม จี IM6 ให้ความรู้สึกมั่นคงและเงียบสงบ ห้องโดยสารได้รับการเก็บเสียงที่ดีเยี่ยม ลดเสียงลมและเสียงถนนลงได้มากทำให้บรรยากาศภายในเงียบสบายแม้ใช้ความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองได้อย่างแม่นยำและเบาสบายในขณะเลี้ยว ระบบเบรกทำงานอย่างมั่นคงให้ความมั่นใจเมื่อหยุดรถกระทันหัน สำหรับการใช้งานจริง เอ็ม จี IM6 ก็ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางเพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งครอบครัว และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการด้วยการพับเบาะหลังลง ช่องเก็บของภายในห้องโดยสารถูกจัดวางอย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆ หรือกล่องเก็บของกลางคอนโซลทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อความสะดวกของผู้ใช้ เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า เอ็ม จี IM6 ถือว่าเป็นรถที่ให้สิ่งต่างๆ เกินกว่าราคาที่ตั้งไว้เพราะคุณจะได้ทั้งดีไซน์ที่โดดเด่น ห้องโดยสารที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่มั่นใจได้ และระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มซึ่งเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เอ็ม จี IM6 ถือว่ามีความได้เปรียบในหลายด้าน ทั้งราคาออปชั่นและภาพลักษณ์ที่ทันสมัย โดยสรุป เอ็ม จี IM6 ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV หรือ crossover ธรรมดา แต่เป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ของ เอ็ม จี ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนา ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะความปลอดภัย และเทคโนโลยีอัจฉริยะรถคันนี้ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์การเดินทาง แต่ยังมอบประสบการณ์ใหม่ที่ทำให้ทุกเส้นทางเต็มไปด้วยความหมาย สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ ความสะดวกสบายสมรรถนะความปลอดภัย และความคุ้มค่า เอ็ม จี IM6 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆจากช่องของเราหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆจาก SF Car Review แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า ขอบคุณครับ